สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอก ก็สิมาเว้าแนวบ้านเจ้าอาจสิบ่มี แต่บ้านข้อยน่ะมี บ้านข้อยนี่มีถนนลาดดินแดงพู้นเดะ บ้านเจ้ามีบ่ เวลาขับรถมันก็สิมีไง่พร้อม มีไง่บัดนี้ เวลาฝนตกนี่ก็สิมีหลุม มีหลุมบัดนี้น้ำขัง น้ำขังบัดนี้ก็สิมีลูกอึ่งอ่างน่ะ ลูกอึ่งอ่างก็สิฮวก สิเป็นฮวก ฮวกก็สิมาว่ายน้ำเล่น ว่ายน้ำเล่นบัดนี้ข้อยสิไปส้อน ส้อนบัดนี้ ส้อนสิเอามาหมก หมกใส่ใบอีตู่ แซ่บแซ่บ บ้านเจ้าอะมีบ่ บัดกินหมกฮวกแล้วก็สิไปนา ไปนา นาบ้านข้อยนี่สิมีเถียงนาน้อยพร้อม มีเถียงนาน้อยสิไปเลี้ยงควายเผือกนะ ควายเผือกบ่เอิ้นเดะ สิเอิ้นควายด่อน บ้านเจ้ามีบ่ ควายด่อนบัดนี้หิวข้าวอีก หิวข้าวอีก ข้อยก็สิไปเหลือบไปเห็นมดแดงน้อยน่ะ มดแดงน้อย มดแดงใหญ่บุ สิไปสร้างรังนี่เป็นก้อนอุ้มจุ้มอุ้มลุ่ม กึดกึดดึดดึดนั่นนะ เอิ้นอิหยังน้อ จักบุ นั่นล่ะ ก็สิเอามาต่อย ต่อยแล้วสิมาเอาไข่มันน่ะ ไข่มดแดงน่ะ จักเอิ้นไข่มดดำก็บ่เอิ้นเดะ เพราะมันมีมดดำนำ ก็ซ่างแม่มันเถาะ เอิ้นไข่มดแดง ก็สิเอามาก้อยกินแซ่บแซ่บ บ้านเจ้ามีบ่ บ้านข้อยนี่มี มีหลายคัก บัดกินไข่มดแดงแล้วบัดนี้ตกแลงเดะ ไปโคก ไปเก็บเห็ด ไปไต่เห็ดพู้นเดะ เห็ดข้อยมันสิมีเห็ดระโงก เห็ดปวก เห็ดเผิ้ง เห็ดหำพร้า จั่งซี้ บ้านเจ้ามีบ่ บ้านข้อยมีเดะ แซ่บแซ่บ แกงใส่ย่านางเนี่ย แซ่บแซ่บ ใส่ไข่มดแดงนำ แซ่บแซ่บ ก็บ่มีหยังดอก มีส่ำนี้แหละ เห็นน้องบ๊อบบี้เว้าแล้วก็อยากสิเว้านำนางล่ะ นางเป็นตาซัง เป็นตาซังฮ้าย แล้วก็อาจสิบ่ได้น่ารักส่ำน้องบ๊อบบี้ แต่เราก็ติดตามนาง ติดตามอีหล่าอยู่ ก็เฮ็ดผลงานต่อไป เอื้อยก็เฮ็ด เฮ็ดเล่นเล่น เฮ็ดซำบ่ทันได้นอนนั่นล่ะอีหล่าเอ้ย เอื้อยเมาเบียร์มา ก็จั่งใดก็อย่าว่าเอื้อยเด้อ เอื้อย แค่นี้ เอื้อยอยากสินอนแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บุยบุย บวบ คี เพี้ย